สวัสดีค่ะ วันนี้เพจโปรแปดริ้วพามารีวิวร้านใหม่ค่ะ ที่ B2S และก็ OfficeMate ค่ะ อยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งโรบินสันฉะเชิงเทราค่ะ พื้นที่สำหรับเรียนเล่นทำงานทำธุรกิจช็อปเพลินๆเดินได้ทั้งวัน มีอะไรน่าช็อปบ้างตามแอดมินมาดูเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นที่ B2S นะคะ ที่ที่สำหรับคนที่มี passion ค่ะ เริ่มต้นอันดับแรกนะคะ ด้วยหนังสือต่างๆค่ะ ที่นี่นะคะมีหนังสือมากมายให้เลือกอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิยายนะคะ หนังสือเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ หรือว่าหนังสือ bestseller ต่างๆนะคะ ใครอยากอ่านหนังสืออะไรก็แวะมาที่ B2S ได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะ ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์มุมทำงานที่ใหญ่มากนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ชั้นวางของนะคะ มาลองแล้วลองนั่งดูแล้วถูกใจนะคะ ไม่ต้องขนกลับเองค่ะ ที่นี่เขามีบริการส่งให้และประกอบฟรีให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ มาถึงโปรโมชั่นเปิดร้านฉลองสาขาใหม่ที่โรบินสันฉะเชิงเทราของเรานะคะ กับเก้าอี้ตัวนี้เลยค่ะ เก้าอี้ทำงานหรือจะ work from home อยู่ที่บ้าน เป็นเก้าอี้หนังอย่างดีนะคะ มีที่รองรับศีรษะนะคะ เพื่อผ่อนคลายความเมื่อยล้านะคะ ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านนะคะ ลดลงมาอย่างน่าตกใจค่ะ เหลือ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ต้องมาช็อปที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ OfficeMate โรบินสันฉะเชิงเทราค่ะ มาเลยค่ะ สายจดบันทึกสายโน้ตต้องมาตรงนี้ค่ะ
Okay.
ที่นี่มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อเจ็ดฟรีหนึ่งนะคะ รีบมากันเลยค่ะ ปากกามีให้เลือกมากมาย คละแบบคละสีคละได้ทุกอย่างเลยนะคะ โซนนี้มาเลือกเลยค่ะ เจ็ดฟรีหนึ่งค่ะ มีปากกาแล้วก็ต้องมีหนังสือมีสมุดจดบันทึกใช่ไหมคะ มาที่นี่เลยค่ะ ลายน่ารักน่ารักเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลาย rainbow ลายสัตว์ต่างๆ ลายโพนี่รับรอง สายจดสายบันทึกเลือกไม่ถูกแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาอัปเดตชีวิตให้ติดเทรนด์ค่ะ ด้วยสินค้า ไอ ที และ gadget ต่างๆ มากมาย ที่นี่เขามีสินค้าให้เลือกหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ คีย์บอร์ด หูฟังนะคะ หรือแม้กระทั่ง wireless charger แบบไร้สายนะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับทำงานทำธุรกิจ ที่นี่เขาก็มีให้เลือกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลข เครื่องนับเงิน เครื่องนับเหรียญ ที่นี่มีให้เลือกมากกว่า หนึ่งแสน รายการ สนใจตัวไหนติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ชอบทำงานคราฟต์งานฝีมือนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ B2S เขามีให้เลือกมากมายหลายสิ่งอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สวยๆนะคะ เทปสวยๆ กระดาษสีต่างๆ มากมายนะคะ รวมกระทั่งถึงสีไม้ สีเทียน สีน้ำมันนะคะ และที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นเปิดร้านนะคะ ตอนนี้เขามีแบบนี้ด้วยค่ะ กระดาษสำหรับวาดรูปนะคะ ซื้อ สามแถมหนึ่ง หรือถ้าซื้อมากขึ้นก็จะเป็น สี่แถมสองกันไปเลยค่ะ ค่ะสินค้าออฟฟิศนะคะ ใช้ในสำนักงานก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์อิทสีสันสีสวยนะคะ คลิปติดกระดาษนะคะ สีสันสดใสค่ะกรรไกรกระดาษกาวปากกาอยากได้อะไรหาได้ที่นี่หมดเลยค่ะ โซน Play and Learn นะคะ เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการสำหรับทุกช่วงวัยนะคะ ที่นี่มีของเล่นให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาสัตว์ต่างๆนะคะ แป้งโด หรือแม้กระทั่งบอร์ดเกมค่ะ แม่ค้าออนไลน์นะคะ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ที่ OfficeMate เขาจัดเต็มมากๆค่ะ ทั้งกล่องนะคะ กันกระแทก เทป กาว เชือกทุกสิ่งอย่างค่ะ แม่ค้าออนไลน์มาที่นี่แพ็คเสร็จส่งได้เลยทันทีสะดวกสบายมากๆค่ะ ค่ะ โซนนี้เป็นโซนที่แอดมินชอบที่สุดเลยค่ะ เป็นโซนขนมของกินนำเข้าติดเทรนด์โซเชียลค่ะ มีให้เลือกมากมายทั้งขนมช็อกโกแลตมาม่าต่างประเทศนะคะ มาลองแวะชมแวะชิมกันได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะ เลือกได้หลายรสเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าที่นี่มีของให้เลือกช็อปมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ B ทู เอส นะคะ หรือว่า OfficeMate ค่ะ มาที่นี่รับรองได้ของถูกใจแน่นอนค่ะ เราอยู่กันที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทราชั้นหนึ่ง อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะ